ครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา สืบเนื่องจากเมื่อวันที่เก้าธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้มีกลุ่มตัวแทนของสหกรณ์ออมทรัพย์ และก็สหกรณ์เครดิตยูเนียน ได้เข้ายื่นหนังสือ ยื่นข้อเสนอให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อันเป็นผลมาจาก อยากให้มีการชะลอการออกร่างกฎกระทรวงพระราชบัญญัติสหกรณ์ฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ห้า ฉบับ ซึ่ง มีผลกระทบ ต่อสหกรณ์ออมทรัพย์ โดยมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้อนุมัติหลักการเกี่ยวกับร่างของกฎกระทรวง ตามมาตรา แปดสิบเก้าทับสอง ของพระราชบัญญัติสหกรณ์ ไปกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของหลักเกณฑ์การดำเนินงานและการกำกับดูแล สหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียน ซึ่งปัจจุบันมีกฎกระทรวงอยู่ ห้า ฉบับครับท่านประธาน ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อขบวนการสหกรณ์ ในภาพรวม แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อสมาชิกสหกรณ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งมีดังนี้ครับ หนึ่ง ไปกำหนดเงินกู้สามัญของสมาชิก ต้องชำระคืนให้เสร็จภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ งวด ปัจจุบันเนี่ยแต่ละสหกรณ์เขากำหนดงวดเอาไว้ถึงประมาณ สามร้อย งวด แต่ไปกำหนดให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ งวด สั้นลงสมาชิกก็ต้องส่งมากขึ้นก็เดือดร้อน ทั้งกลุ่มสหกรณ์เห็นว่าควร ขยายไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด อันนี้เป็นข้อเสนอ สอง สมาชิกผู้กู้ ต้องมีเงินได้รายเดือนหลังจากหักชำระ คงเหลือสุทธิแล้วไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ ซึ่งประเด็นนี้ ทำให้เกิดผลกระทบ ต่อสมาชิก นะฮะและก็สหกรณ์เอง ซึ่งเงินได้รายเดือนเนี่ย ที่เหลือสุทธิเนี่ยควรไปกำหนด ขั้นต่ำเอาไว้ที่ค่าแรงงานขั้นต่ำของแต่ละจังหวัด อันนี้เป็นกลุ่มสหกรณ์ที่นำเสนอมา สาม สหกรณ์เครดิตยูเนียน ใช้หลักเกณฑ์เดียวกับสหกรณ์ ออมทรัพย์ ซึ่ง ในแนวปฏิบัติจริงๆนี้ ทั้งสองอย่างนี้มันแตกต่างกันนะครับและการชำระหนี้ของสหกรณ์ทั้งสองประเภทนี้ก็ต่างกัน ซึ่งสหกรณ์เห็นว่าควรใช้เกณฑ์เดียวกับสหกรณ์การเกษตรจะเหมาะสมกว่า ประเด็นที่สี่ การไม่นำค่าหุ้นของสมาชิกผู้กู้มาหักออกจากหนี้เงินต้นคงเหลือก่อนประมาณการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ซึ่งกระบวนการสหกรณ์มีความเห็นว่า ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเป็นการประมาณการความเสี่ยงที่เกิดหนี้สูญ ดังนั้นจึงควรนำมูลค่าหุ้นของที่จะหัก เพื่อลดยอดหนี้คงเหลือก่อนประมาณการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญได้ เพราะไม่ใช่การหักหนี้จริงๆหนี้ ที่ต้องมาพิจารณานั้นว่าจะต้องมาพิจารณาว่าเป็นทรัพย์สินของสมาชิกหรือเป็นทุนของสหกรณ์ หรือประเด็นที่ห้า การกำหนดให้เงินกู้สามัญ หากกู้ใหม่จะต้องชำระงวดตามสัญญาเดิมมาแล้วไม่น้อยกว่าหกงวด ส่วนเงินกู้พิเศษไม่น้อยกว่าสิบสองงวด ทั้งกลุ่มสหกรณ์เห็นว่า หากกู้ใหม่และกู้มาแล้วเกินกว่าร้อยละเก้าสิบของสิทธิการกู้จะต้องชำระหนี้มาแล้วไม่น้อยกว่าหกงวด ยกเว้นเงินกู้ประเภทฉุกเฉิน แล้วก็ยังมีอีกประเด็นอีกหลายประเด็นครับท่านประธาน ดังนั้น เพื่อป้องกันปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นต่อการดำเนินการของสหกรณ์อันเป็นผลมาจากร่างกฎกระทรวงทั้งห้าฉบับ ซึ่ง จะส่งผลกระทบต่อสหกรณ์ ทั่วประเทศแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสมาชิก ของสหกรณ์นับล้านล้านคน จึงอยากเรียนถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านได้โปรดพิจารณาดังต่อไปนี้ครับ ข้อหนึ่ง ขอให้มีการชะลอการพิจารณาร่างกฎกระทรวงจำนวนห้าฉบับ หลังนี้ไว้ก่อนนะฮะจะได้หรือไม่ ข้อสอง ควรให้มีการทบทวนร่างกฎกระทรวงดังกล่าว โดยตั้งคณะทำงานร่วม กับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้แทนกระบวนการสหกรณ์ได้พิจารณาปรับปรุงในประเด็นซึ่งเป็นปัญหาและอุปสรรค การดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์แล้วก็สหกรณ์เครดิตยูเนียน ท่านประธานครับ การดำเนินการของกระบวนการสหกรณ์ เป็นการดำเนินการที่เป็นไปในหลักการของประชาธิปไตยโดยแท้จริง เพราะสมาชิกเขาบริหาร กันเองตรวจสอบกันเอง สร้างหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้ อาจจะมีบางสหกรณ์ครับที่เป็นปัญหาแต่ก็เป็นส่วนน้อย ดังนั้น ทางราชการที่เป็นหน่วยกำกับไม่ควรไปออกกฎหมายที่เป็นอุปสรรค หรือเกิดผลกระทบต่อการบริหารจัดการที่เป็นรายละเอียดมากเกินไป เพราะสหกรณ์เขามีหลักปรัชญาของสหกรณ์ที่แตกต่างจากสถาบันการเงินโดยทั่วไปครับ ส่วนกฎหมายที่เป็นอุปสรรคหรือเป็นรายละเอียดควรไปใช้กับสถาบันการเงินที่เป็นพวกไฟแนนซ์เป็นพวกบัตรเครดิตหรือเป็นพวกธุรกิจนอกระบบ อย่างนี้จะดีกว่าที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน สุดท้ายครับท่านประธาน หน่วยงานกำกับ ควรออกหลักการที่เป็นกฎใหญ่เป็นหลักใหญ่ ใช้เป็นแนวทางให้กับสหกรณ์ แล้วส่วนรายละเอียดย่อย ให้สหกรณ์เขาบริหารจัดการกันเองให้เขาคิดกันเองแต่อยู่ในหลักการของสหกรณ์ที่โปร่งใสตรวจสอบได้ขอบคุณครับท่านประธานครับ